ปีพาทำเพลงพุทธาอัญเชิญองค์พระขันธกุมารนการบัดนี้เถิด
เยี่ยม
โอมสักกันเทวะขันธกุมาเรชนะมาริติโอมชัยยะชัยยะขันธกุมาเรชนะชัยยันติ ขอเอหิพระองค์ท่าน มานะมามามาณนาทีบัดนี้เถิด ผู้มีแต่ชัยชนะขอจงปัดเป่าสิ่งที่เป็นอุบัติอันตรายให้บรรดาสานุศิษย์มีแต่ชัยชนะสืบต่อไปนะกาลวันนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
อย่างแรงอ่ะ อ่ะ อันนี้อาเก๋ อันนี้อาเก๋ขึ้นอ่ะอย่างแรง อาเก๋อะ
นักการบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญครูที่สถิตณอากาศ พญาเวนหไตยนามว่าพุทธาองค์พระยาสุบรรณข้าพเจ้าขออัญเชิญครูที่มีวิมานอยู่บนอากาศจงเสด็จยุรญาตผายผันมาเข้าสู่มณฑลพระราชพิธีณการบัดนี้เถิดปีผ้าทำเพลงแผล
ถ่ายมึงเลย ทั่วทั่ว
ขออัญเชิญครูอาจารย์ผู้สถิตณทางวิมานบนอากาศจงเสด็จมาสู่มณฑล พระราชพิธี พญาหงส์เงินพญาหงส์ทององค์พญาสุบรรณนามพญาพุทธาข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จมาสู่มณฑลพระราชพิธีพระการบัดเชิญพุทธเจ้าค่ะ
ครับกดให้หน่อยกด กดตรงกลางอ่ะ ตรงนี้ นี่เหรอกดกด ตรงกลางเชือกอ่ะ เชือกเอาเชือก กดยังไงกดไม่เป็น
ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูที่สถิตอยู่ณ แม่น้ำทะเลใหญ่ท่านท้าวจโตหนขออัญเชิญพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลใหญ่ อันมีท่านท้าวพุทธงราชาอนันตนาคราชมุจลินวาสุกีแม่ย่าปทุมมาแม่ย่าสร้อยสังวาล
ถ่ายปูแล้วดิ
ขออัญเชิญท่านมานาคินีนาคยานีขออัญเชิญพญานาคผู้สถิตอยู่ณทะเลจงเสด็จมาคายทรัพย์สินตลิ่งคานให้แก่บรรดาสานุศิษย์และท่านเจ้าภาพในการบัดนี้ปรีภาพทำเพลงโล องค์ราชาอนันตนาคราชพานุตีตระกูลจิต ทั้งสี่ตระกูลใหญ่ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เสด็จมาสู่มณฑลพระพิธีและการ
ถ่าย
เชิญพุทธเจ้าค่ะ
ถ่ายคนโน้น เขาไม่ได้ส่ง จับอีกแล้ว
ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ บรมครูฝ่ายอสูรเทพบุตรเจ้าพนักงานเตรียมไปจุดธูปอีกเก้าดอกลูกปะ บนตำหนักนะ ขออัญเชิญครูฝ่ายอสุรพงษ์พันธ์ท้าวลงกา ขออัญเชิญ องค์พระพิราบ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์กุมภกันอินทรชิตทิเทพขออัญเชิญอสุรเทพบุตรครูฝ่ายยักษ์จงเสด็จมารับเครื่องสักการะบัดพีณกาลบัดนี้เทินปีพาทดทำเพลงเสมอมาร ได้ไหมได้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 องค์พระไหม ได้ได้องค์พระไหม
ไม่รู้เลย ก็ตะกี้อะตีเพลงแล้วอะ
ไม่เป็นไรเอาเสมอมาน่ะว่าดีเพราะว่าเขามีเครื่องสังเวยดี บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ ครูบาอาจารย์ครูภาษา ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทเป็นคำร้องคำกลอนให้ลูกหลานได้ไปหากินกันทุกวันนี้ทั้งครูกองยาวครูฝ่ายสัก ที่ได้ร้องรำรำนำเป็นบทเพลงมาขออัญเชิญพระองค์ท่านสถิตอยู่ณวิมานชั้นใดจงเสด็จมาเข้าสู่มณฑลพิธี
เวลาของของขึ้นสูงไปที่นั้นเลย
ณกาลบัดนี้ปีพาทดทำเพลงเสมอสามลา
ไฟไหม้หน้าดู
ของที่ครูมาในพิธีนี้เถิด ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญบรมครูฝ่ายพระพราอันมี สุครีพาลีหนุมานองคตชมพูพานชมพูราชชามภูหมีทั้งสิบแปดมงกุฎทั้งเมืองขีดขินขอพระองค์ท่านจงเสด็จมาครูฝ่ายโขนนครบัดนี้ขออัญเชิญท่านมารับเครื่องสักการะบัตรพีจากบรรดาสานุศิษย์นาการบัดนี้ปีผ้าทำเพลงกาวนอก ทั้งสิบแปดมงกุฎองคตชมพูพานหนุมานชมพูราชชามภูหมีทั้งเมืองขีดขินฝ่ายพระพราขอเชิญเสด็จมาณการบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ขออัญเชิญครูโขนฝ่ายพระองค์พระรามแห่งสายพรหมวงศ์ ขออัญเชิญองค์พระรามพระรักษ์พระพจน์พระสัตรุด อีกทั้งองค์พระวาตุลี ผู้เป็นใหญ่ขออัญเชิญครูโขนฝ่ายพระเสด็จมาสู่มณฑลพระราชพิธีณการบัดนี้เทินปีผ้าทำเพลงพระยาเดิน
ซื้อ บุหรี่อะไร เอส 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 เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ ไปไงเนี่ย
เป็นแดงสอง
ขอทูลอัญเชิญพระอุภาพระกวลีพระมเหสวรี อีกทั้งพระนางสีดาขออัญเชิญครูโขนฝ่ายนางปูละครเข้าสู่มณฑลพระราชพิธีเพื่อรับการสักการะบัดพีและการบัดนี้เถิดปีพาทดำเพลงนางเดิน ตอนนี้ทำกันแบบไหว้ครูโขนครูพาทย์จากพิธีการผสมครูวงทั่วไปก็ขออภัยอาจจะภาพเอาไปเรื่องของการแปลก เพราะว่าท่านเจ้าของตำหนักท่านเป็นครูเองตัวเอง ก็จะว่าแบบนี้ตามแบบฉบับขององค์เสือก่อน